มาสูงห้าวิดาประเทศไทยเราตัดกันในวันที่สาวเก่าหนุสิบปีคริสสองเหงสาวสี่ค่ะเมื่อได้เขาเขา้าันลองเคีปีอืดเปียกจิกลานอาวาเลยเป็นตังป่าง้างห้าเมืองลาเล่าไก่แก่เมืองค้างย้ำเดียวในไม่ลองกินใจสังไว้กูก็ก็เดินหันเหมือนหนังพีนว่าเขาออกรีบกึนเผาไว้ ลองกว่าตาไปตั้งลองก้าลองขายในพะื้นเตียนพินว่าอุกป,ปึ่งไหมจึงได้ประหลอกคงห่เข้าว่า,าปางส่งมีลองกินจำวันอันเปนดีได้ลาว่าเดเมอวันที่เช้าสองคนมาอยากมากินมากเลยลองขี่เขาปิอึดกิกหล,ลังไเ้ขี่รถขีก้า เดียงกว่ามึงขี่หลีมึงไต่ปะลอกคงยอยากไววอีดีเสียงไปลหันหลีกปืนเผาพิน้อว่าเยากลองไหมยอดว่าผู้จับพ่นอว่าอยู่ดีบางช่างเหมือนกันแลเลยถามมือว่าลองขี่สั่งปีกอึดจิกหลกพักดูเขาเมืองขี่ลองที่จะอยู่ค่าเขาล่ะว่าม,ามันไม่ได้ที่จะ เชื่อเหมือน,คน,นคนบ้านคนเบืองเตะสมา่ากว่าไรไปไรวิการเพราะว่าเอาขุนกะผู้ของเสรีรถเสียก้ากะขายเมืองเก่าก้าพนมาได้แล้วขีดปีกอึดเปียกขีดแกดีงามกว่าไรตีเลว่ามีลองกินใส่ไว้ที่ปางสร้างปางคำหูปางจะด้ปีละเท่า,หหางไหร่เออในก่ มานตั้งขีวปีสังกันไรแต่ผู้ยาให้ลองที่เมื่อนั้นปืนป่วนมาเจ้าคุณสา่านตั้งไทยอ,อก,กันไทยก็เข้าฟาเข้ามาปปสเนี่ยปราบรามยาเสพติดดีเอ,ขอ,อเข้ามรในกันม่นมวามร่างกายด้วยในสิ่งมีเจ้าคุณสาคุณสากเพราะอะไรว่างเขิงย้อนกิจหลานเมืองไทยปิดเมื่อนั้นก็ไตย,ยามยายคุยกันให้สังไรมือได้ ซ้ำกว่าอยู่ไว้ดังพักตูเข้าเมืองขี่มาได้เป็นเมืองลเอามาเป็นปางช้างเล่าไก่เล็ตีเมืองขังตีน้องหัวปัญญาดังไรใครมาไล่เดียวกันห้ามาได้เรียนเจยมการเมืองในสูงลยอกลิงไส้นหมึ่งไงเสียงกองเตียมดีโก้เดือการเมืองไหน ที่เราวาดผางยอดมันไหลพี่น้องเพาเวกาว่าฉันบอกผืนดิบจะมีหลายๆอันก้าวโวปบริกล้าควายก่อย่างเพรนั้นกล้าขายมัได้เป็นมึงปก็ค่าปังซ่ากีรัลสิ่มอะถ้าด้วยถึงบนมึงพอกล้ามีกล้าเขาอย่ามีด้วยหันเงินคัมยาวก่อ Các khát cá, khát khát, mắn buồn tị. Sáng qua, có lẽ phải khái khuẩn chưa này, gà nạc. Thế là, chúng tôi lòng sâu kín sang quân đội quán nước ta gọi đi. Nhá bắn chuột tàm chôm nặng, bắp quẩn, vã. Vã của quán nạc chứa này, bị đau lòng Ơ, này có lý do nhiều nhiều nữa. Nàng hứa quân mừng đêm ướp. Nàng hứa quân mừng đêm lấy xúc sắc. นางคือคนเมืองดิมกินขันใจนัานทีนี้นว่าก่อนลิปืนเผาปันก็หลายเผืเ่อพิษก็หลายเผือหลักขึ้นว่าก,กาวา่าก้าวว่าน้ำหมีน้ำมันหา้าไรหลายสิง่งนี่ลยนี้ในใต้องปืนเก่าติมในขึ้นก้าขันพอมของก็าย,ย,าย,ย่าเยาเนี่ยแล้วลิปืนเผาได้เขาก็เตรียมไว้ที่ไหนปีนออนอะไร A bỏ hàm à tuyền. Di ăn kia hoa, bác sầu yu aye. Nơi chim tay bóc hùng. Muya ray anh kim đi xuống nè mày năm măng năm măng bàn này. Di luôn? Wa đi chị kha hoa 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 อันเกี่ยวไปเนื้อโขดองมันก็ได้มีอยู่พองเวลาเพราะว่ามันหินกว่าโหปีห้าหเรือนห้าเอาที่แล้วมาละว่ามีบัวน้ำมันแล้วมึงลามีบัวน้ำมันขังมีบัวน้ำมันโกก้างมีบัวน้ำมันเพอามาตัวน้ำมือโอนตุ่มียนมาเนี่ยอย่าพิว่าตุ่มกำกองละพี่น้องหลายอาชวยาเลยบางเรี่องเรี่องไหนน้ำมันยังมาใครมีตีเขาขาดันไปนั่นแหละ เออนี่ก็มัดติดมีมาลองเด็กไล่ซึ่งหรือจอริงจริงพี่น้องเขาเปิดด้วยกันนะว่าก็กินเสริมมาเลยลองกล้าลองขายลองพักดูเขาเมืองขีตาคนมาได้มาได้เป็นกล้าเรียกห้ากล้าเหยื่อห้าตทอต่างน้ำหมีห่าน้ำมันห้าข้าวสารห้าวูควายห้าโคเขาเมืองขีง่ายปอปปี้กึดด้าเนี่ย มีใคยเป็นผาหลือก็ไม่อันนี้ก็มีลองคิดเจอปีนอต่างหลายย้อนหน้าซื้อ้อนห้องหนึ่งศูนย์สองเจ็ดหมายเลขปลายปิดหนึ่งศูนยก็กางเฉลี่ยอีเขาเขายิ่มมาบ้านก็ตึง่งแครว่าขี่กันมีลองอันห้งว่าจะเป็นโรนห้ากูเสียกูลองเอาไว้เฮ้ยดึนซื้อมาบ้านขี่กันไหนเจ้ไหน เขี่ยแทบเฮ็ดเป็นบ้านขึ้นเขี่ยนั่นพ่อมแต่เดเรียนนามือเป็นหลังมือเรียนเป็นที่ที่เป็นเด็กปีหน,น้าอะไรจริงคือเท็จเท็จคือจริงอันไทยของวาไล่เขี่เรียนวัฐบาลเหมือนนั่นเน,นี่ยปีหน้าครับเ่ราะมันหลูวหาน ประมาณผมวัดดังก็เจอจุ่มกำกองด้วยในขึ้นรองขึ้นรองสิเก้าเพราะว่ามีน้อหลายทูเสียงมาเนาะติด้เฮ็ดตาเฮ็ดท่าในเมืองใต้กว่าเมืองเราแข็งห้าฝั่งหลายเชืได้ออกมาเนาะบีบไอเขาด้วยในขึ้นกับของเดีนเขาไปรู้ขี่ยนว่าตรงไหนปีนอ่ะทางไหนอ๊ะเจ้าอย่าโดนเจ้าอย่าดันปืนกันเนอะผมกับเจ้าคือตื่นยิบกองกลางกงโง่ในกางนขึ้นรองขึ้นรองกำกองไอ้ช้างละ อะไรมาอูภาวโผล่ต no bueno ั้งทีมมงวะตอนกูไปนายเนี่ก็คนมีบ่าวเออไอ้那个ปอซีนีมานี่อันเขาคะเสีบ้ายยามสราลันี้มีดอกเจ้าคือมึงรวยวเงาเดตดีนา10กยมได้ตัดีมกนมึงว่ามีลานี่ดนึงหือลีมในวันน้อเมริกัน5ยอก็ขีอเมริกันมันแม่นกัน มีโนหลายหาลอกมันอนลรอะลรเป็นโจกัดดึงสุดขลาดทีเป็ด่อ,องมันเนี่ยดึงสุดมากมันก็มีโจกาดตีดูปีนองกนันเลยเออฉีก็ยอนน้อมนะหะคงามเงินกว่าแต่อา,านอะานไอเชียเขาก็เป็นกลุ่มนี้นนนเนิ่งเด็ก้ำกวังหนกังเนาะเออเัลาุ่มกำกวงว่ามึงหพี่น้องว่ามอนหพี่น้องเมืองลาเนี่ยีน้องเล่าไก่เขาพี่น้องขางเขาเฉลี่อที่ก็ไร ลองในปีนันหูคายไปบนอนาอุ่มแตงกงอาจใช้ร่างก้งกาาม,มือจีนยำา่าคยกาเขาทำานักกินในอึบเลยเขาองเลี้ยงกันนะก้าไดเลยดีกว่าว่ามีนม้ำมันก็เขมขายกันพีน้นองเขาวนด้วย,ยด,ดีเส้อหล่อดีกอเดีกมัอหนืองสีสีปีนปนด้าแล้วท่าเป็นการเล่าวาหน่าซึ้ปังตึกก็ Nếu không có hạng lộn thì không có lợi Ừ thế này là nó không có lợi Hồ Bạc Ờ, miền Bắc Thì miền Bắc không ăn Năm mắn Năm mắn ca Năm mắn có để ăn là quá nhiều lợi Năm mắn ăn, năm mắn nga, năm mắn thổ hoa, không có gì để ยี่เสียนไปนำคาเตว่าได้ครับซือ้อย้อนหน้าตาเลยเจ๊ตาเลซื้อมาตาหูปังฮะมึงเปาะฮะปังช้างฮะน้่นมันกินก็มันโลุดกินอ่ะถามว,าว่ามันมีเงินอ่ะมีเงินอ่ะมันซื้ออะไรอ่ะกวยกะอันนี้ซื้ออย่างหนเมียลาเด็กก็เดี๋ยวมีอย,ย,อย,อยู่อันนั้นก็น้ำันรถน้นำมันกาอันนั้นได้หยาบพี่น้องรายย้อนหาย้อนว่หนหาหม้อเท่ามีพง แต่ในตืดน้ำมัน้ลิลินขึ้นมาเงาลายมันเป็นยังไงม,มองมาใ้ถังเีก็กเพื่อน้ำลายเท่าร้านย,ย่อมเรื่องส่วนมากมีเพื่อโป่กางควายเฉลี่ยท้อนที่ว่าอุปดีคุณมีมึงขีกเงาลายเป็นยังไงลอกเรียนได้การมึงอะไรตัวรองอะไรจริงมืงอหรอจริงมึงอือ ทีมบริหารที่ช่วยแถมซุ่มกล้องนี่ท่านแน่นิ่มแดงเฮาก็แหลกหลายเลยกุแต่เมืองเมืองวันตัวพร้อมมีกันพอรักความค่อยเลยก็ขี่เที่ยงขาสนิวอยากพอดันเมียงศัพท์ใหญ่ยายพี่น้องเฮาว่าขี่ให้ให้เป็นใหญ่ในเอเชียนี่กูก็พอแล้วแต่ก็ตุนีฮู้เลยได้1ชุดมาได้เขตปึ้มติช่วยมาเด้อเข้า เคเป็นว่นการไกรสบบิปีปากปีเหงปีมันนั่นแหะเคระเป็นเจ้ากำรพราลเล่เพาขาตึงอะไ,ไรเขาหาของผู้ชุ่มเข้าใจอุปโภกันมึงดอกมึงอะไรเป็นวุ่นทั่ไหนควมวุ่นดอกบอกอกว่าจุา่มกำรมกล่องนั่หนี่ทาบยกนินอันไทยออกมาชนเผาอัานใต้ของอาจาคือเสือนกำรกลองคีมได้ใช้ใจที่ได้ดอกเออลิีนสุดมาได้บองมึงลาบอยงาม và có nhà mì kháng giờ có cố gắng gì này ta hơi lục khuyên để... quần này lọc liền màn dưới này sao cứ mà nè bóp khoảng bằng gò nào đi cái này mang đến liên lọc lớn thì tích tập luôn này 1, 2, 3, 10, 11, 12, 13, 14, กูกันเลยที่เกาะกันเลน,นะว่าอยู่ไว้ดีฟังส้าง,งก็อยู่ไว้จูมานให้อยู่ไว้ดีวานให้ก็อยู่ไว้ซึ่งลอยอยู่น้ำสันก็อยู่ไว้กูเจ้าคือเจือนอยู่ในเมืองโฮมดุมจึงได้ได้เข้ามาอุกันปพรเขาหมกันเสียคอมันพวได้เด้๋ขี่ก็มืจยยนจังหวะเขาได้ตียอดเขาหมกันนะอันนั้นเดี๋ยวมึมงขี่หรมึงได้ เออ้าขคือนาอง้มุบอนี้ห้ามัานว่าไอ้ไกลวันน้เดอปีนอหบันเฮงนั่นแหละล็อกอันมานกำฮ้าไว้เนอะหกสิบเจสิบปีไปอันหฮามจ้าตรงสีพอกมันเนี่ยก็จางดูด่าจังดวลจังยกออกไรมีหลายเดียวกัรลองห้องหุมจิงได้ว่ากัดอออนหุหลอยกัดอกออนหุโคเขียวมีน้ำกระเก็ดทับทิ้ลไว้กันหลบห้องนั้นหมูุ อย่าไิว่าเขาเจ้าสีเมื่อเมื่อเจ้าห้กให้เอาที่ว่าจริงได้จะเห็สร้างกปองกว่าตั้งรัฐบาลกลางเพราะเามีรัฐบาลกลางมหนงไทยว่าเลยอาจุยาการรัฐบาลแห่งชาติกนก็ได้เห็นกว่าอะไรอ่ะกลุ่มแยกมันว่าก่อมพ่อ่่กตัง่่่ม่่่เมื่งลา่่่่่่่่่่อ่พ่อ่ มันเนี่ยมันเดี๋ยวเอาเี่ยวเสียงใหองฟันขีห์ฮดีวต่อขีห์ฮะใครทางเส้นจูเรนดินมีบ่เพรามีบ่ก็ไม่ได้กำซุ่มๆยาขีน่ะละมันมันเนี่ยมันหนูผาดวงเออเดี๋ยวเขาย้ำละเอาดังหลอกที่ดังหน้าเอาดังหน้าที่ดังหลอกอําสักสีปอกเสรเออผาดวงมันก็เหมือนซินดวงเลยนะพี่น้องทั้งหลายเออเชือดใส่ผาดวงก็เพราะว่ามันใส่ซินดวงแหละ หมอกันเหมือนกันกับการไล่ปีนขนะ้างนาอกอกาาไ็ได้เหมือนกันกนะกูก็เอากมันด้วยทีเนียลไว้ลิ้นเนี่ยเนะอีก่างอีกว้มันไม่ได้หื้ออันวะลันแถวผู้ดีบอกว่าเหมือนผ่าตรงนั้นปีนไรกระสิได้ไหยเงาลายว่าปอกขามาโดยหลีกขื่นขาวเก,ก่อนี้ย่อก็อันไรต้องถามพี่น้องดาวพาที่นั่น ก็อยากหนามาเ,เออกินมาเออนมันอรกให้เสียงมัร้เหมืนมืองปอกไมมึงลาดนาะเมืองลาไดงมได้ขวังตึ๊กเนี่หนอติก็พี่ก็อยู่ไรหึงเงี้มืงลาได้แค่นึงกันคกันพว่าบางชาง่ังเนมันใครนี่ว่าสวยกองถูกกัหอมีสาวสรีับฐานก็ดีมีกน,มน,นี่มันใครมีบ่นะมันก็ล่าขานหัว คอามการรังไข่มัน PDF ในอันสูงมาทางมือยางเน่มันด้ลีเนี่ยสูงผีเดียบหลายหมู่หลายชุมเนี่ยะมันก็พู้อยู่เฉ่าด้วยเขาปองสว่าเป็นปองเขาชุมละเนี่ยมันเอาเพนทีว่าทำบีดอนยังไงก่อนในนี่ฮาร้ายมีว่าอะไรมองมาเอายางเหนียวแน่เออเงาลายมันก็อเปนมาหมดอนดีเสียไปละอันนี้เตัวอย่างนีนอน thầy con là để bị đòi giao mừng sửa lời thơ hù à ngao lai này mất đẹp lại mày màn khí này lặng cũng cần nhau lắm làm nhập mưu rồi nhập để bị giao này để kín nhau pha hồng đèn hạ lòng phong hồn thế này khoan hẹn lại tôi không bị này quán đá thì hả à. mừng à phán sang xin đăng, không chỉ này ไม่ใบสังไม่ิ้งไม่บอกสอมมือเท่าไหรกล้ขายในิทียว้วาย e ในเมืองไทยเนี mac, ่ยโตหินโตหนนกวางสร้างวางับเน่ขายดีนขี่ก็เกยวกินนเออโหลดกาตาห้ใจมันซื้อมาว้ยอ่ะมัน่ได้ปีก่อนอ่ะีที่เทนี่ยะขันใจร เน,น,น,นี่ก็ฝึกมึงาเปีนเป็นมึงลามาเรนเป็นี่ตางซางเล่าไปมันจอมปิดอึดถึงเนจ่าขีมึงขางอ่ะพี่น้องมาในาก่อเจอือหน่งผู้ไหลานคู่กินหลานได้เฮือกปั่นอะไรขีก็เฮ็ดออจอมอะไรเจรติมนันก็ามาปักตาตัวเองเลยตห้หำเตีหา อันไหเนีเปิดหอจิงเมืองหรอจริงเมืองยิบมือกะเสเลีนหลอกการเมืองเนี่ยเลียนเกมหรอเจ้าคือ,อยากาวันนี้เอออยู่ดีฉันไปเด้ยเลี้งสุดแคบะปัป้นเหางรองพ่อผมจึงได้แต่าได้เป็นว่าอาสียาดีร้อยผู้กล่างเจ้าคือเจออยู่ในเพียงหารองพ่อผมหาไรออก,กัน ผมันเสี้ยวคอแบบสมา,เากเลยดุลได้ดอดตรงเหี้ยวต่อโจลุกปันล้านมีเสียนตั้งอยู่ในกองมาตรงทังปีดเราขาน่นแหละเสิด